โอ้นี่ยังว่ายน้ำอยู่ท่านผู้ชม กั้งจะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ครับเขามีนอนหงายนอนคว่ำนะครับ แก่เรียบร้อยครับเนื้อปูม้าเอามาดูหมึกหอมโอ้นี่ครับตัวเป็นๆเนี่ยของสดอยู่ตรงนี้ครับ
ปลาข้างเหลืองแบบแดดเดียวเนื้อจะนิ่มๆเพิ่งจะมาเนี่ยค่ะเนื้อจะเป็นแบบนี้นิ่มๆ
เนื้อน่าทานนะครับดูเนื้อข้างในแล้ว
แบบนี้ตัวเมีย
อ้าวทำไมอ่ะมันเหมือนกันจะต่างกันตรงไหน
ผู้จะเน้นเนื้อตัวเมียจะไม่ไขมัน
โอ้โห นี่เป็นมะนาวสดๆทั้งลูก หิวน้ำมาสิ ของดีแสมสารนะครับ จะเป็นมะพร้าวปั่นใส่นมสดก็มีครับ มะพร้าวน้ำหอมน่าจะเป็นขายประจำใช่ไหมครับ โอ้ โอ้ครับ โอ้มาคงกินได้ยาวๆเลยเดินไปกินไปฝอยไป <laughs> เริ่มเข้าสู่ตลาดแล้วครับ
แล้วก็มีน้ำแข็งแช่ของทะเล
ตลาดเข้ามีทางนี้เข้าทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เข้าทางนี้แล้วก็อ้อมด้านหลัง
ขายยกกล่องยกโหลกันไปฝากไว้ครับฝากไว้ร้านนี้
จ้าฝากด้วยจ้าร้านเอื้อน้ำแข็ง
น้ำแข็งหลอดนะครับ ไปเลยไปเลยทีนี้ ก่อนเข้าไปตลาดเราแวะไปตรงที่ลานจอดรถดีไหม ด้านหน้าก็มีขายของแล้วครับเนี่ยเอานี้ก็ง่ายดีครับ กุ้ง แล้วก็หอยครับ หอยกระจงดงใช่ไหม ตรงข้ามกับร้านขายน้ำแข็งปลาทรายแดง
สายแดง ข้างหลังก็เป็นที่จอดรถครับ
มีค่าบริการไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
จอดได้เป็นกี่คันล่ะ30 คันได้นะ แล้วก็บริเวณจอดรถก็จะมีเดินไปที่หาดเจษฎาได้นะครับ บรรยากาศลานจอดรถเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดินออกไปตลาดเลยแล้วกันเดี๋ยววับไปตรงบริเวณทางเข้านะครับ มาร้านนี้บ้างครับมาข้างในกันบ้างครับ
เอาส่ง ง่ายเอาละ
ตรงนี้เป็นร้านหอยเลย โอ้นี่หมึก ช็อตเอ้ยเขาเรียกอะไรหมึกสายนิ่งๆแล้วแต่นี่เขายังมี
อันนี้คือหมึกสายเป็น อย่างนี้คือตัวตายแล้วใช่เขาก็จะพรางตัวเหมือนกับก้อนหินน่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะอยู่ตามโขดหินหอยพวกเนี้ย มันก็จะพรางตัวเป็นสีน้ำตาลเข้มสีดำสีอะไรอย่างเงี้ย
เอามาดูหมึกหอมโอ้นี่ครับตัวเป็นๆเนี่ยของสดอยู่ตรงนี้ครับเขาเปลี่ยนสีได้นะครับ มาดูโทนสีโทนสีหมึกหอม โอ้นี่ครับ โอ้มีตัวไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ไซส์กลางนะครับ นี่คือหมึกหอมนะครับ
จะขายก็งดมันไปแล้วข้างพวก
หอยบิดเหรอ หอยบิด
ใช่ค่ะหอยบิดค่ะ
หอยบิดนี่
3 โล 120
ครับ
ใช่ค่ะแลกให้ค่ะพี่ซาซิมิได้เลยจ้ะ
หมึกสายก็นิยมทำอะไรกินกันครับน้อง
มีซาซิมิได้ ซาซิมิจะราดน้ำมันงาแล้วก็ถ้าอย่างตายลูกค้าก็จะเอาไปย่างไปนึ่งไปยำได้ใส่ส้มตำได้
อืม อืม อ๋อ แบบนี้นึ่งย่างได้ปิ้งยำอ๋อก็หอมๆนี่แหละแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ที่ว่าเขาเสียบไม้ย่างขายเห็นไหมตัวนี้แหละค่ะ
อ๋อครับ ที่แบบว่าเหลืองๆหน่อยใช่ไหมไป
ใช่ค่ะอันนั้นคือเขาชุบสีกาขมิ้นจะทานเป็นสดอ่ะก็จะเป็นหมึกเป็นเท่านั้น
หมัก เออ อืม
แล้วก็นอกจากหรือว่าน็อกใหม่อย่างเงี้ยก็ยังทานได้อยู่ถ้าหนวดกรอบ
ยังใหม่อยู่เนาะเขานิ่งไปแล้วแต่ก็ยังใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งตายเพราะว่าเขายังไม่โดนน้ำแข็งแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีแช่น้ำแข็งแล้วอย่างนี้สำหรับเอาไปนึ่งไปย่างเอาไปยำได้
ทานสดได้ อืม อืม ร้านนี้แม่ค้าพูดเก่งนะครับให้ข้อมูลเป๊ะเลยมาไปต่อครับนักท่องเที่ยวมาวันนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีของแห้งอาหารทะเลด้วยแวะร้านจอดรถก่อนมาตรงนี้เนาะจะมีร้านขายของแห้งอันนี้ปลาอะไรครับ
อันนี้เป็นปลาสีเสียดค่ะ
ปลาสีเสียด
ปลาสละเขาเรียกปลาสละ
เออเน้นเอาไปทอดกรอบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็ปลาหวานข้างเหลืองข้างปลา
อ่า นี่
ข้างเหลือง
นี่ครับ
จ้าแล้วก็จะมีปลาอันนี้เขาเรียกปลาข้างเหลืองแบบแดดเดียวเนื้อจะนิ่มๆเพิ่งจะมาใช่ค่ะ
เหมือนใส่งงใส่งาด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ปลาข้างเหลืองนี่คือแบบทอดแล้วก็หวานหวาน
จ้ะ หวานนิดๆเนี่ยค่ะเนื้อจะเป็นแบบนี้นิ่มๆอยู่
อ๋อ
จับได้จับได้
นี่ครับก็นี่ครับใหม่ๆเลยครับเนี่ย
ใหม่ๆอันนี้แดดเดียวอันนี้มันตากให้แห้ง
พร้อมแพ็คใส่กล่องอย่างเช่นใส่งาก็เป็นตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นแบบงา
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นของชาวบ้านเขาพื้นที่อันนี้ก็จะเป็น
นี่ชาวบ้านชาวบ้านเลยสดใหม่กันเลย
อันนี้ของประมงพื้นบ้าน
เป็นบ้านเลยนะครับ
จ้ะอันนี้เป็นแรกรุ่นเลยแรกๆเลย
ในย่านด้านหน้าเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเอามาจากตรงด้านนู้นค่ะนี้เป็นทางตรงด้านนู้น
อ๋อครับ มาเดี๋ยวเราเดินยังอีกยาวไกลเลยครับเดี๋ยวเราเดินไป
ค่ะตรงแถวล็อกยาวนี้นะคะเป็นของชาวบ้านอันนี้ร้านเจนก
อันนี้ร้านเจอะไรเนี่ย ร้านเจนกแวะร้านเจนกได้ครับอยู่ใกล้ๆกับทางศาลแดง
ใช่ค่ะเป็นสันแดง
นี่ก็มีปลาหมึกเสียบอย่างนี้เลยหมึกย่าง <laughs> โอ้โหนี่ราดน้ำจิ้มนี่แบบยั่วยั่วน้ำลายกันเลยครับพร้อมกินเลยก็ได้หรือของแห้งเอาไปทำทานที่บ้านก็ได้นะครับในโซนนี้ด้านในคือคักครับวันนี้รู้สึกว่าลูกค้าเยอะร้านน้องเอิญซีฟู้ด ขายปลาอะไรหนู
ปลากระพงทอดค่ะทอดให้ฟรีเลยค่ะ
เลือกซื้อแบบชำแหละพร้อมเอาครึ่งตัวเต็มตัวก็ได้อันนี้คือเต็มตัวแล้วใช่ไหมแค่เขาออกมา นี่ครับก็ทำให้พร้อมรับประทาน มาใครมากางเต็นท์แคมปิ้งที่หาดเจดนะครับก็ลองมาแวะซื้อใกล้ๆตรงนี้ดู จะมีอยู่หลายร้านที่รับย่างรับทอดรับนึ่งโอ้ อันนี้คือปู ปูก็ยังมีครับปูม้าใช่ไหม โอ้โหนี่ไซส์เลือกคัดแบบตัวใหญ่มาเลยนะครับ โอ้นี่ครับช่วงนี้ประมงยังมีปูกันมาเยอะไหมครับปูเป็นฤดูกาลทะเลมาแล้วใช่ไหม เพราะว่าหลังจากหน้าฝนเนาะมาแวะที่ตลาดแสมสารดูสิครับ ทั้งปูทั้งปลานะนี่ครับ ราคาปูเนื้อ มันแล้วก็280 บาทครับ ถ้าแนะนำทำไมอันนี้มันราคามันจะสูงกว่านี้อันนี้ถูกกว่าแต่ตัวใหญ่กว่า ถ้าใครชอบกินไข่ก็จะเรารับเรทราคานี้แล้วก็อันนี้ก็300 บาท ครับ
ของจะขึ้นตอนเช้า
อ๋ออันนี้ร้านอะไรครับคุณป้า
ร้านสี่พี่น้อง
ร้านสี่พี่น้องก็จะเน้นแบบว่าทำให้พร้อมไปรับประทานด้วย นึ่งปูกันให้เลยนะ
จ้า
ใช่นึ่งแล้วแกะแล้ว
โอ้โหนี่ครับ แกะเรียบร้อยครับเนื้อปูม้าเน้นๆนะ
ใช่พี่
นึ่งด้วยแถมน้ำจิ้มไม่ใช่ <laughs> น้ำจิ้มแม่ค้าว่ากว่าจะทำมาได้ถุงหนึ่งก็ทำนานอยู่นะครับก็แยก20 บาท50 บาทแล้วว่าใครจิ้มเยอะจิ้มน้อยนะลักษณะของตัวหอยจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเนื้อน่าทานนะครับดูเนื้อข้างในแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะมาจากหลากหลายที่นะครับ มาร้านนี้คนเยอะมากครับเป็นร้านใหญ่ร้านรุ่งนภาซีฟู้ด นี่ครับ จะมีปลาหลากหลายกุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำปู <laughs> ขายแทบทุกอย่างของอาหารทะเลเลยมีทั้งกั้งทั้งกุ้งทั้งปู
มีทุกอย่างเลยจ้ะ
โอ้ ทำไมมันใหญ่จังปูอะไรเนี่ยปูม้าแบบไหนตัวเมีย
จ้ะปูม้าตัวเมียตัวผู้จ้ะ
อ๋อแยกหน่อยตัวเมียตัวผู้มันต่างกันยังไงบางคนไม่รู้
แบบนี้ตัวเมีย
อ้าวทำไมอ่ะมันเหมือนกันแต่ต่างกันตรงไหน
ผู้จะเน้นเนื้อตัวเมียจะมีไขมัน
อ๋อเอาสังเกตสีไหมเหมือนต่างกันสีน้ำตาลกับสีฟ้าฟ้า
จ้ะมีสีฟ้า
โอเคเป็นปูม้าที่ตัวเมียจะสีออกน้ำตาลนิดนึงส่วนตัวผู้จะเป็นสีน้ำเงิน
น้ำเงินสวย
อ๋อโอเคครับใหญ่มากครับแล้วก็มีหลายอย่างให้เลือกซื้อกัน
ทอดฟรีมีน้ำยำให้ด้วย
นี่ครับพร้อมรับประทานไม่ต้องไปยุ่งยากทำให้เลย เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อขอบคุณนะครับ อลังการการสร้างของน้ำจิ้ม
ตั้งนานถึงจะออนนี้
โอ้โห นี่เป็นมะนาวสดๆทั้งลูก เขากินกันยังไงแมงดา
นี่ต้องเอาไปนึ่งก่อนพี่
เหรอไปนึ่งก่อนขามันกินได้ไหม ขา
ได้ครับกินได้แค่ไข่
เขาไปทำยำเนาะ แล้วก็มีกุ้งดองนี่ครับดูตามนี้ครับ หอยนี่ครับ โอ้วันนี้ของเยอะนะครับโอ้อันนี้อะไรครับอันนี้250 บาทต่อกิโล หมึกกระดองทำไมมันใหญ่จัง ใหญ่กว่านี้ได้อีกไหม บางทีก็ได้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม ราคาก็จับต้องได้250 บาทนะวันนี้นะครับ มาดูถัดไปครับ โอ้ กระโดดแล้วครับกุ้งเต้น ตัวเป็นๆกันเลยท่านผู้ชม แสมสารนะครับเป็นตลาดใหญ่มาก ก็จะมีกุ้งให้เลือกเป็นหัวมันหัวไข่นะครับแล้วแต่ใครชอบรสชาติแบบไหน ย่างให้เลยเนาะร้านนี้เนาะ ทั้งปิ้งทั้งย่างทั้งทอดนะครับ หมึกซาซิมิก็ทำให้ได้ครับ ห้ามจิ้มเล่นจิ้มหมึกเขาจะไม่สบายนะครับต้องปล่อยให้เขาอยู่แบบสบายตัวหน่อย นอกจากอาหารทะเลแล้วมีผลไม้อันนี้เน้นขายผลไม้ใช่ไหมครับ ก็ตามฤดูกาลโอ้โหสละคือหอมหอมมาเลยครับสละ มีผลไม้สดแล้วก็มีสละร้อยแก้วเย็นฉ่ำหวานชื่นใจสละร้อยแก้วครับรับรอง มาไปต่อครับ ครับขอบคุณครับ ดูเรื่อยๆครับดูระหว่างสองข้างทาง นอกจากจะเป็นอาหารทะเลแล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นตลาดเย็นด้วยคือขายข้าวกล่องแล้วก็อาหารพร้อมทานนะครับ ทำมาเป็นกล่องให้กินง่ายๆเลยครับเนี่ย สัก 5-6 กล่องไปนั่งทานที่เต็นท์ <laughs> มากางเต็นท์ที่ค่ายเจษฎา <laughs> ไปต่อครับดูข้างในยังมีอีกเนาะ โอเคครับ อันนี้ร้านนี้เน้นหอยครับร้านป้าแอ๋วซีฟู้ดนะครับ โอ้ครับ
เพิ่มเติมได้นะคะ
อันนี้ไงเจ้าของแม่ค้า
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ทีมขาย
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> โอ้นี่เน้นหอยเลยมันจะมีลวกฟรีให้เลย
ใช่ลวกฟรีก็คืออันนี้ก็คือนึ่งฟรีหอยนางรมก็จะฟรีเครื่องให้ค่ะ
ร้านนี้คนเยอะมากครับน่าจะเป็นร้านขึ้นชื่อนะอย่าลืมแวะป้าแอลซีฟู้ดนะครับแสมสารมาไปต่อไปครับ ไส้อะไรนะ
มาสายหมดแล้วเหลือแค่นี้แล้ว
<laughs> คือจะบอกว่าตลาดเคยมีแต่เช้านะครับแต่ suntolaos มาตอนค่ำนะครับ
ของหมด
ก็ได้ของก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับ พรุ่งนี้มาใหม่นะครับมาแต่เช้าแล้วกันนะครับ อันนี้นึก
ตั้งแต่เช้ามากเขามารู้แม่ค้าเปิดร้านนะคะ
อย่ามาตี 5แล้วกันนะครับตี 5นี่คือยังไม่
ยังไม่ได้นอน
<laughs> นอนกัน นี่เลยครับโชว์เห็นเลยว่าของสดใหม่และใหญ่ครับอวบๆกันไปเลยครับหอยมา พร้อมลวก พร้อมลวกใส่ถุงไปนี่ไง
ทานได้เลย
อันนี้ใช่ไหมที่ใส่ถุงโชว์นิดนึงครับ นี่ร้านอะไรร้านเปียก โอ้โหนี่อุ่นๆเลยครับท่านผู้ชม มาแวะแสมสารนี่จบครับขอบคุณนะครับ ไปเดินลุยต่อครับ ยังเพิ่งได้ครึ่งทางนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปด้านในจะมีอีกเยอะนะครับ โอ้หลากหลายละลานตากันเลยทีเดียว ร้านเจ๊ปูปูเป็นนะครับ นี่ครับไข่แมงดาครับ มาครับตัวที่เราเห็นเปลือกแข็งๆกันนะครับ เห็นน้ำจิ้มนี่คือซีดปากเลยนะ <laughs> คัดมะนาวแท้ทั้งลูกครับ มะนาวแท้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ถ้าไม่ใช่มะนาวแท้นี่คือไม่ใช่ร้านเราเนาะ ต้องเป็นแบบสดๆเลยนะครับ โอ้ดูหอยนางรมสิครับไซส์แบบเต็มคำเลยนะครับเนี่ยโอ้นี่ถุงละ100ใช่ไหม กุ้งดองน้ำปลานะครับ แซลมอนก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันครับอันนี้ก็มีให้เลือกซื้อทานมาแวะตรงนี้เลยนะครับร้านนี้ กั้งก็มียังว่ายน้ำอยู่ท่านผู้ชม กั้งจะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ครับเขามีนอนหงายนอนคว่ำนะครับ นี่เอาไปย่างทอดกระเทียม โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่แต่ราคาถูกอ๋ออันนี้เขานิ่งแล้วแล้วก็ใส่น้ำแข็ง มาอยู่ที่ร้านเจ๊ปูปูเป็นนะเลี้ยวโค้งที่ทางรถจอดมาตรงนี้ได้นะครับ มาดูร้านนี้จะปูคัดไซส์พิเศษครับ แต่ตัวใหญ่มากครับ เกินฝ่ามือนะครับ แต่ละตัวเนี่ย อ๋อนี่มีปลานี่ด้วยอะไรนะกระเบน นี่ครับ อ๋อปลากระเบนสีสันตัวที่เขาสดๆจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีหลายพันธุ์นะครับปลากระเบน ฉลามก็มีครับ ฉลามทรายใช่ไหม ทานกันยังไงเอาไปต้มยำหรือไงครับ
ต้มยำได้ผัดฉ่าได้ผัดพริกแกงได้ค่ะ
ครับ แต่ว่าปูคัดไซส์ใหญ่เลยครับสำหรับร้านท้ายๆเรามาดูตัวอื่นบ้างจะเป็นกั้งเห็นกั้งแล้วครับร้านนี้ของสด ทุกลังทุกกล่องเลยครับ ดูเขายังว่ายน้ำกันอยู่ แล้วก็หอยตลับที่เราเคยเห็นเขาเดินหากันตามริมทะเลครับ ก็จะมาแบบนี้ หอยตลับอร่อยครับเอาไปผัดกะเพราผัดอะไรได้นะครับ และนี่คือหอยบิด ตัวหอยบิดนะปัจจุบันวันนี้คือกิโล ละ40 บาทนะครับ จะเป็นไซส์ประมาณนี้ครับต้องดูที่ไซส์ด้วยนะครับ บางทีจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ต้องดูที่ไซส์ แล้วอันนี้ก็เป็นหอยตลับราคาโลละ60 บาทนะครับ กั้ง680 บาทโอ้กั้งตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลยปนๆอยู่กับกุ้งนะครับเอ้ยอยู่กับปู มีขายหอยเม่นด้วย อันนี้เป็นร้านริมสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ เป็นตลาดที่คึกคักของเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นปูกุ้งปลาปลาหมึก หอยนะครับ แล้วก็ทีนี้ยังมีของแห้งด้วยนะครับก็ดูจากที่นักท่องเที่ยวหรือลูกค้าที่เดิน ยังมีอีกโซนหนึ่งครับ ยังไงถ้าใครมาเที่ยวโซนสัตหีบก็แวะมาได้ ถือเป็นตลาดใหญ่เลยแล้วก็ของสดนะครับเดี๋ยวลองออกไปจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาทางนี้ก็เดินออกมา